เข้าไม่ได้นะครับ
ผู้ชายคนนั้นเขาขโมยเงินของฉันไปค่ะ
กล่าวหาคนอื่นแบบนี้ มีหลักฐานหรือไง ตาเธอก็มองไม่เห็นไม่ใช่เหรอ รู้ได้ไงว่าฉันขโมย
ใช่ครับ เขาเป็นถึงผู้จัดการ ไม่มีทางขโมยหรอกครับ
เขาขโมยไปจริงๆค่ะฉันเป็นพยานได้
เธอคงเป็นพนักงานที่สาขาใหญ่ส่งมาใช่ไหม ก่อนจะทำอะไรเนี่ย ก็ช่วยห่วงอนาคตตัวเองด้วยนะ
เมื่อไหร่แกจะจ่ายหนี้ฉันฮะ หรือแกจะให้ฉันบุกไปที่ทำงาน
ลูกพี่ครับ ผมขอเวลาอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมจ่ายดอกให้ก่อนนะครับ
ได้ ฉันจะให้โอกาสแก แต่ถ้าเย็นนี้ฉันไม่เห็นยอดเงินเข้าแล้วก็ แกเจอดีแน่
ครับครับ โหย เงินตั้งหมื่นหนึ่งใครจะไปหาภายในวันเดียวได้วะ
ในที่สุดงวดนี้ก็เหลือแค่ใบเดียว รอก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่จะซื้อขนมไปฝาก
พี่ครับ ผมขอซื้อหวยใบหนึ่งครับ
ได้ค่ะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะคนขโมยเงินค่ะช่วยด้วยค่ะ
นี่มันเงินฉัน
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะมีคนขโมยเงินค่ะช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะมีคนเอาเงินของฉันไปค่ะช่วยด้วยค่ะ
คุณเป็นไรไหมคะ
คุณคะช่วยฉันหน่อยนะคะมีคนเอาเงินของฉันไปค่ะ
เดี๋ยวคุณนั่งก่อนนะคะ